คุณจะรู้ได้อย่างไรว่านั่นคือช่องว่างอีกครั้ง คุณสามารถมองเห็นได้ด้วยสายตานะครับ เช่น ถ้าคุณดูที่นี่ช่องว่างก็คืออะไร ช่องว่างเกิดขึ้นเมื่อคุณมองไปที่แท่งเทียน 3 แท่งต่อเนื่องกัน ตัวอย่างเช่น คุณมองที่ 1 2 และ 3 แท่งเทียนเนี่ยต่อเนื่องกัน จากนั้นคุณจะทำเครื่องหมายที่จุดสูงสุดของแท่งแรก ไปจนถึงจุดต่ำสุดของแท่งที่ 3 เข้าใจใช่ไหมครับ แล้วถ้าคุณขยายเส้นนั้นออกไป ทันทีที่ราคาตกมาแตะจุดนั้น คุณก็จะสัญญาณให้เข้าเทรดตามแนวโน้มนั้น แต่ไม่ใช่แค่เข้าเทรดตามช่องว่างใด ๆ ก็ได้นะครับ อย่าลืมว่าหลังจากที่โครงสร้างตลาดเปลี่ยนแปลงไปแล้ว คุณถึงจะเข้าเทรดตามช่องว่าง เข้าใจใช่ไหมครับ ใช่ครับ และหลักการเดียวกันก็ใช้กับการขายนะครับ ถ้าเรามองหาการขาย เราจะดูแท่งเทียน 3 แท่งต่อเนื่องกันอีกครั้ง 1 2 และ 3 ใช่ไหมครับ จากจุดต่ำสุดของแท่งแรกไปจนถึงจุดสูงสุดของแท่งที่ 3 จากนั้นคุณขยายเส้นนั้นออกไป และเมื่อราคาขึ้นไปถึงจุดนั้น คุณจะเข้าเทรดสำหรับการขายและราคาจะลงมา แล้วมันก็ต้องเกิดขึ้นหลังจากที่โครงสร้างตลาดเปลี่ยนไป และเมื่อคุณเข้าเทรดแล้ว มันรับประกันได้ไหมครับว่าการเทรดที่คุณทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จ หรือมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่มีอะไรรับประกันได้ทั้งหมดหรอกครับ ในการเทรดไม่มีอะไรรับประกันได้ ไม่อย่างนั้นเราก็คงรวยกันเป็นล้านล้านล้านแล้วใช่ไหมครับ